สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องเนเจอแล้ว และวันนี้นะครับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ที่โตเกียวนะครับ วันนี้จะพาไปรีวิวนะครับ ร้านอาหารบุฟเฟ่นะครับสองแบบสองสไตล์นะครับ ซึ่งร้านแรกที่จะไปในตอนนี้นะครับ จะเป็นร้านเนื้อย่างบุฟเฟ่นะครับ อยู่ที่อุเอโนะไปกันเลย และตอนนี้ก็อยู่ที่ซับเวย์อุเอโนะสายฮิบิยะลายสีเทานะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินขึ้นไปที่ร้านครับผม จากทางออกของซับเวย์นะครับ ออกเบอร์แปดนะครับ นี่ทางนี้นะครับ ออกมาจากสถานีอุเอโนะนะครับ มองไปฝั่งตรงข้ามทางม้าลายนะครับ ก็จะเจอตึกที่เป็นร้านอาหารนะครับ ชื่อว่าตึก Delicious Plaza นะครับ ร้านอยู่ชั้นเจ็ดครับผม และตอนนี้ก็อยู่ในร้านนะครับ nikuya no Daidokoro นะครับ Ueno นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะทานในราคา หกพัน เยนนะครับ และวันนี้นะครับเรามากับพี่สาวและพี่ชายนะครับ สวัสดีครับพี่ป้อง
สวัสดีครับ
และสวัสดีครับพี่นุกเกอร์ วันนี้เรามาทานเนื้อย่างกันนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งอาหารอย่างเข้มข้นนะครับ ออกร้านนี้ก็อยู่ที่ตึกชื่อว่าตึก Delicious Plaza ชั้นเจ็ดนะครับ คือถ้าดูทำเลที่ตั้งเนี่ย ถ้ามาจากสถานี เจ อาร์ นะครับ ออกฮิโรโกจิ Exit นะครับ แล้วก็เดินข้ามทางม้าลายมาก็จะเจอตึก Delicious Plaza เลยขึ้นมาที่ชั้นเจ็ด กดลิฟต์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วน Subway ที่ผมมาเมื่อกี้ก็คือออกทางออกที่แปดครับผม และตรงนี้ก็เป็นตู้กดนะครับ เครื่องดื่มที่เป็น soft drink นะครับ รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ แล้วก็มีสลัดบาร์ มีข้าว มีซุปนะครับ เครื่องเคียงต่างๆ ตรงนี้ตักได้ฟรีครับ นี่ก็คือชุดแรกที่สั่งมานะครับ เนื้อนะครับ มีผัก ตัวนี้จะเป็นเมนูเริ่มต้นที่บังคับเสิร์ฟนะครับ อืม แล้วก็มีอันนี้เป็นข้าวกับไข่ดิบนะครับ โอเค นี่เตาย่างอยู่ตรงนี้ มีเครื่องดูดควันอยู่ข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบนดูดควัน โอเค เริ่มทานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองชิมเนื้อดูนะครับ เป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้ วากิวพี่ป้องสั่งให้ อันนี้เป็นข้าวนะครับ แล้วก็มีไข่ดิบ ทานกับเนื้อได้เลย อืม อืม ไข่ดิบของญี่ปุ่นเขาไม่คาวนะ มันอร่อย อีกชิ้น อีกชิ้น อีกสักชิ้น คนไฟลุก ไม่ลุก มีน้ำมันนะครับ นี่ไฟลุกครับ ไฟลุก รีดน้ำมันครับ ไฟลุก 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 รีดน้ำมันครับ โอ้โห เนื้อร้อนๆ น้ำมันไฟลุก โอเค เป็นยังไงบ้างครับ อาหารวันนี้ครับ
ก็อร่อยดีครับเนื้อดี มีความสุข
ชอบชอบอะไรบ้างของร้านนี้ครับ
ก็ชอบเตาชอบเนื้อ
อ๋อครับ
แล้วก็ข้าว มีไข่สด อ่า
อ๋อ ครับผม
อร่อยกินแล้วเข้ากันครับ
โอเค แล้วพี่นุกเกอร์ล่ะครับ
เออ
ชอบอะไรบ้างครับ
ชอบผัก
ชอบผักกับสาหร่ายหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่เนื้อด้วยเนื้อเนื้ออร่อยเนื้ออร่อย
อ่า โอเคครับ
อืม
ก็ทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดคนละ หกพัน เยนถ้วนเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นราคาเน็ตเลย มา สาม คนก็คือจ่ายไป หนึ่งหมื่นแปดพัน เยน อันนี้เป็นราคาที่รวมภาษีรวม service charge เรียบร้อยแล้วไม่ได้ชาร์จเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าอร่อยคุ้มค่าในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ อิ่มจากบุฟเฟ่ปิ้งย่างกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบุฟเฟ่โรงแรมอีกสไตล์หนึ่งกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงแรมอ่า Hotel Prince <laughs> ไม่ใช่ โรงแรม Shinagawa Prince Hotel นะครับ โรงแรมใหญ่มากนะครับ กำลังเดินไปหาห้องอาหารนะครับ ก็มาถึงนะครับ หน้าห้องอาหาร Hapuna นะครับ Lux Dining นะครับ และร้านนี้นะครับ ก็เป็นบุฟเฟ่ร้านที่สองนะครับ ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือ Hapuna Lux Dining นะครับ อยู่ที่โรงแรม Shinagawa Prince Hotel นะครับ ซึ่งจะเป็นบุฟเฟ่โรงแรมนะครับ มีอาหารหลากหลายทั้งอาหารนานาชาติ อาหารญี่ปุ่น อาหารจีนนะครับ รวมถึงแพ็กเกจที่ผมเลือกมาวันนี้ก็จะมีรวมบุฟเฟ่ขาปูด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากพนักงานพามานั่งที่โต๊ะไม่นานนะครับ ก็เอาปูมาเสิร์ฟนะครับ นี่อันนี้เป็นที่รวมบุฟเฟ่นะครับ มาสามคนเขาจะเสิร์ฟมาสามจานก่อนนะครับ ถ้าทานหมดแล้วก็สั่งเพิ่มได้นะครับ บรรยากาศของโรงแรมนะครับ ก็มีความหรูหรานะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ลายอาหารที่มีก็หลากหลายมากเลยนะครับ อาหารนานาชาตินะครับ อาหารตะวันตก อาหารจีน อาหารญี่ปุ่นนะครับ รวมไปถึงมีของหวานด้วยครับผม อ๋ออาหารหลากหลายนักมากครับ มีมีเนื้อด้วย เดี๋ยวเราดูเนื้อปูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ดึงออกมา โอ้ นี่ทั้งกล้ามเลย รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยหวานมากครับ
ครับ แล้วก็ยังมี soft drink น้ำอัดลมเครื่องดื่มชากาแฟให้กดได้ฟรีด้วยครับ ตอนนี้ก็ทานอาหารที่ห้องอาหาร Hapuna Lux Dining นะครับ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ทานไปคุ้มมากๆ เพราะว่าปูเนี่ยจริงๆสั่งได้ไม่อั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ทานไปตามปริมาณที่เขามาเสิร์ฟแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเพียงพอแล้ว แล้วเราก็ทานทั้งเนื้อ ทานอาหารนานาชาติ แล้วก็ขนมอีกเครื่องดื่มอีกนะครับ รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ สำหรับราคาอาหารนะครับ ก็อยู่ที่คนละ เจ็ดพันแปดร้อย เยนนะครับ แล้วก็จะมีชาร์จภาษีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมแล้วก็จะเป็น แปดพัน นิดๆต่อคนนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครที่ได้มาทานตรงนี้ แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำการจองก่อนนะครับ คลิกผ่านลิงก์ของ Google ก็ได้ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงแรมก็ได้นะครับ search ดูแล้วก็จองกันเข้ามานะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ การรีวิวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ ติดตามช่องเนเจอแล้วด้วยนะครับ
ช่องพี่เนช่อง
ก็หวังว่านะครับจะชอบนะครับทั้งร้านอาหารบุฟเฟ่ทั้งสองสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่างบุฟเฟ่นะครับ หรือว่าบุฟเฟ่โรงแรมที่มีขาปูกินได้ไม่อั้นนะครับ ก็ใครที่มีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วอย่าลืมพบกันใหม่นะครับ กับคลิปต่อไปกับเน่เจอแล้ว วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย